นั่น เห็นไหม เห็นไหมค่ะทุกคนค่ะ ตกแล้วค่ะ นี่ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอีกวันแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ ตกแล้วตกอย่างงามเลย ไม่มีลมค่ะ ตกอย่างงามพี่น้องจ๋า นี่ บรรยากาศ ตกอย่างงาม แต่ไม่มืดเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่บรรยากาศหน้าบ้านข่อยกันยังแจ้งแจ้งอยู่แต่ว่าตกพี่น้อง ตกผักพืชผักค่อยจะได้งามชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำทุกคนค่ะผัก ปลูกผักไว้พี่น้องจ๋า โคนกำลังงามผักอีตู่กำลังงามพี่น้องเอ้ย กล้วยกำลังจะขึ้นกำลังติด ตะไคร้กำลังขึ้นถอดยอดแล้ว มีหลายๆอย่างที่พี่น้องเอ้ยผลฟักทองค่อยก็มีแตงค่อยก็มี แตงกำลังขึ้นพี่น้องแตงเอ่อเป็นแตงจริงนะจ้าแตงแตงไข่ แตงไข่แตงจริงพี่น้องบ้านข่อยเอิ้นแตงจริงเนาะ ปลูกไว้เต็มเลยพุ่น กำลังเขียวชอุ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านข่อยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อีกแล้ว โอ้ย หางดินก็ไม่ตรงกับเอ่อโอ่งน้ำเนาะ ข่อยบ่ไปเฮ็ดข่อยย่านเปียกพี่น้องเอ้ย ข่อยได้แต่จับภาพอยู่นี่แหละข่อยสิคาดย่างไปเฮ็ดแม่นหยังดอกข่อยย่านข่อยเปียก แต่ก็ย่างไปได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะนี่พื้นปูนมันยังบ่เปียกเลยจ้ะ ข่อยขี้ข้านไปให้จับภาพให้พี่น้องได้ชม บรรยากาศฝนตก <laughs> หลายวันแล้วฝนไม่ตกพี่น้องเอ้ย เริ่มตกแล้วจ้าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะ คน ตะไคร้ ข่ากำลังขึ้นทุกคน เกิดผักค่อยกำลังจะได้กินแล้ว บรรยากาศพี่น้อง บนหัวข่อยก็กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้เขาเรียกต้นต้นม่อนนะพี่น้องเนี่ย ใบมอนนะคะใบมอนที่เขาใช้ไปเลี้ยงม่อนนะพี่น้องจ๋านี่ ใส่เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมสมัยก่อนนะ นี่ ถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าแม่ข่อยยังอยู่นะแม่ข่อยเลี้ยงม่อนแล้วนะม่อนต้นงามครับพี่น้อง เออเขาบ่เลี้ยงม่อนเนาะแถวนี้เขาบ่มีคนเฒ่าคนแก่ บ่คือทางบ้านเฮาชัยภูมิเด้ ชัยภูมิเห็นม่อนบ่ได้แล้วเขาเลี้ยงม่อนรถพี่น้องจ๋าบ้านข่อยนี่ นี่คือใบมอนนะคะทุกคน ใบมอนที่เขาใช้เลี้ยงมอนเลี้ยงไหมเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมพี่น้อง ตัดแล้วตัดอีกก็ยังไม่ตาย เออ ขึ้นมาตลอด เออบังเอ่อ บ้านบังหัวเบิด อืม ทำนี่แหละพี่น้องคะ จับภาพไปเบิ้งซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เขามาเบิ้งเสียงหน้าน้อยค่อยนั่งค่อยอันนี้ก็กินครัวพี่น้อง ครัว ครัวข่อยได้พี่น้องนี่ แต่ว่าอื่นไก่แต่เสียงหน้าน้อยข่อย <laughs> ข้างบ้านข่อยพี่น้อง นี่ ครัวเตา <laughs> เตาฟืนพี่น้องมีห้าวขาพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ครัวข่อยได้น้อย มันบ่ต้องเลิศหรูดอกเนาะค่ะทุกคนค่ะส่ำนี้ก็พอ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้แล้วข่อยก็พอใจแล้วล่ะ ขอให้ฝนบ่ตกค่ำหัวขอให้แดดบ่ส่องหน้าก็พอพี่น้องเนาะ นี่แหละคือบรรยากาศบ้านข่อย อ่ะจับภาพให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ข่อยก็นั่งหลินข้าวหม้ออยู่นี่ ข้างนอกหยุดแล้วพี่น้องเศร้าแล้วขอบคุณในการรับชมนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคนเตาอ่างโลข่อยพี่น้อง เตาที่ข่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ